คุณกำลังแช่น้ำทะเลเย็นๆในช่วงค่ำของปลายฤดูร้อนวันหนึ่งแล้วจู่ๆน้ำก็เริ่มเปล่งประกายคุณไม่ได้อยู่ในความฝันที่แปลกประหลาดนี่ไม่ใช่เวลาที่จะหยุดและเพลิดเพลินไปกับความงามออกไปจากที่นั่นเดี๋ยวนี้เพราะคุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณดูแผนที่และเห็นได้อย่างชัดเจนแหล่งน้ำควรเป็นสีฟ้าแต่เมื่อคุณตักน้ำใส่แก้วถ้ามันสะอาดส่วนใหญ่จะใส แล้วเป็นอย่างนั้นได้ยังไง คุณอาจจำได้ว่าเรียนรู้เกี่ยวกับรุ้งในโรงเรียนสีของสเปกตรัมของแสงที่มองเห็นได้ซึ่งคุณมองเห็นได้ชัดเจนในสายรุ้งบ่อน้ำแม่น้ำทะเลสาบและมหาสมุทรดูเป็นสีฟ้าเพราะน้ำทั้งหมดกระจายไปทั่วพื้นผิวที่ใหญ่ที่พอจะดูดซับส่วนสีแดงของสเปกตรัมของแสงสิ่งที่หลงเหลืออยู่ที่จะสะท้อนออกจากพื้นผิวและตรงเข้าสู่ดวงตาของเราโทนสีฟ้าอ่อนสีเขียวและสีม่วง แต่ภายใต้สถานการณ์ที่เหมาะสมแหล่งน้ำบางแห่งก็ทำลายกฎฟิสิกส์เหล่านั้นและสิ่งที่เรายอมรับว่าเป็นความจริงได้เช่นเดียวกับทะเลสาบกิปส์แลนด์ในออสเตรเลียที่เรืองแสงสีฟ้าสว่างในตอนกลางคืนคลื่นจะสว่างขึ้นเมื่อซัดเข้าหาฝั่งและเป็นที่น่าทึ่งเมื่อมองพร้อมๆกับท้องฟ้าสีดำที่เต็มไปด้วยดวงดาว แต่ตัดความโรแมนติกออกไปก่อนแล้วเปลี่ยนเป็นโหมดกลางวันแล้วมองอีกครั้งน้ำเป็นสีส้มแดงสนิม มันเรียกว่าปรากฏการณ์ขี้ปลาวาฬเกิดขึ้นเนื่องจากสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไดโนแฟลเจลเลตหรือที่เรียกว่าทะเลเรืองแสงหรือสาหร่ายสีแดงการสะพรั่งขนาดใหญ่ที่ผิดปกติเติบโตได้เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยทะเลสงบและมีสารอาหารมากขึ้นในน้ำบ่อยครั้งหลังจากพายุหรือภัยพิบัติตามธรรมชาติ คุณเห็นจุดสีแดงขนาดใหญ่ในน้ำในตอนกลางวันแต่ในเวลากลางคืนพวกมันจะสว่างขึ้นเหมือนตะเกียงลาวาสิ่งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากสิ่งมีชีวิตเรืองแสงเมื่อพวกมันเครียดหรือถูกรบกวนนักวิทยาศาสตร์คิดว่าเคล็ดลับของวิวัฒนาการนี้ช่วยให้สาหร่ายไล่ศัตรูหรือดึงดูดสิ่งที่กินสัตว์นักล่าของพวกมันคลื่นที่เคลื่อนที่ในน้ำกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาเคมีในตัวซึ่งทำให้สว่างขึ้น แต่อย่าลองด้วยตัวเองโดยการว่ายน้ำในทะเลเรืองแสงล่ะสาหร่ายสีแดงอาจเป็นอันตรายต่อคนและสิ่งมีชีวิตในทะเลอย่างหนึ่งคือมันมีแอมโมเนียอยู่ในระดับสูง เพราะงั้นการว่ายน้ำชิวๆในน้ำที่ส่องแสงอาจหมายถึงการระคายเคืองตาและผื่น นอกจากนี้ยังทำให้อากาศโดยรอบหายใจได้ยากที่แย่ไปกว่านั้นคือปลาและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลที่กินพวกมันอาจพบว่าพวกมันกำลังกินมื้อสุดท้ายอยู่สาหร่ายพวกนี้ทำให้อาหารทะเลเป็นพิษการกินสิ่งที่กินสาหร่ายสีแดงอาจทำให้เกิดอาการเช่นอาหารเป็นพิษในคนในบางกรณีอาจส่งผลต่อระบบประสาทส่วนกลางทำให้เหน็บชาสูญเสียการควบคุมของกล้ามเนื้อหรือแม้แต่อาการอัมพาตที่ทางเดินหายใจใช่คุณต้องหลีกเลี่ยงมัน บางครั้งอันตรายเรืองแสงอาจคืบคลานเข้ามาหาคุณในรูปแบบของน้ำทะเลสีคราม แมงกะพรุนคริสตัลอาศัยอยู่นอกชายฝั่งอเมริกาเหนือของมหาสมุทรแปซิฟิก และเรืองแสงสีม่วงอมฟ้าและเขียว การพบกันที่ไม่คาดคิดกับความงามเรืองแสงเหล่านี้ ไม่ได้ให้อะไรคุณเลย นอกจากผื่นแดงคันใหญ่ ข่าวดีก็คือการต่อยของมันไม่ได้เจ็บปวดขนาดนั้น ไม่จำเป็นต้องหยิกตัวเอง เพราะทะเลสาบสีชมพูบับเบิ้ลกัมมีจริง และไม่ใช่แค่แห่งเดียวในโลก แต่ทะเลสาบฮิลเลียในออสเตรเลียนั้นลึกลับที่สุด น้ำมีความเค็มมาก แต่จุลินทรีย์บางชนิดก็ยังคงเจริญเติบโตได้ สาหร่ายที่ชอบเกลือและแบคทีเรียสีชมพู เป็นสิ่งที่ทำให้ทะเลสาบดูแปลกตา สิ่งที่สร้างความโดดเด่นให้กับทะเลสาบเกลือสีชมพูทั่วโลก ก็คือเมื่อคุณตักน้ำใส่แก้ว สีจะยังคงอยู่จริงๆ แล้วการว่ายน้ำในนั้นปลอดภัย แม้ว่าคุณจะว่ายน้ำไม่ได้ ถึงแม้จะอยากก็ตาม เพราะมันปิดไม่ให้คนทั่วไปเข้าชม นอกจากนี้ความเค็มจะทำให้ผิวของคุณแห้ง และระคายเคือง และนี่ไม่ใช่มิลค์เชคสตรอเบอรี่ เพราะงั้นอย่าคิดที่จะดื่มมัน มันเค็มกว่าน้ำทะเลสิบเท่า และการดื่มน้ำทะเลก็อันตรายมากพออยู่แล้ว ทะเลสาบปล่องภูเขาไฟบนคาวาอิเจน ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่ในเกาะชวา จะทำให้คุณประหลาดใจด้วยน้ำสีฟ้าคราม ถ้าคุณยังเรียกมันว่าน้ำได้นะ สิ่งนี้คือทะเลสาบกรดกำมะถัน มาสรุปย่อของค่า พี เอช กัน ค่าศูนย์คือกรด อย่างเช่นมะนาว เจ็ดเป็นกลาง น้ำบริสุทธิ์ และค่าความเป็นด่างนั้นใกล้กับ สิบสี่ ให้นึกถึงสารฟอกขาวและน้ำยาทำความสะอาดท่อระบายน้ำ น้ำในทะเลสาบนี้มีค่า พี เอช น้อยกว่า ศูนย์จุดสาม ทำให้มันมีความเป็นกรดน้อยกว่ากรดแบตเตอรี่แค่เล็กน้อยเท่านั้น รักษาระยะห่างของคุณในขณะที่เพลิดเพลินกับความงาม และรอจนกว่าการแสดงจริงจะเริ่มในตอนกลางคืน ภูเขาไฟพ่นลาวาสีฟ้าสว่าง ในทางเทคนิคแล้วก๊าซนี้เป็นกรดกำมะถันที่ลุกไหม้จากลาวา และการสัมผัสกับออกซิเจน เยลโลสโตนก็มีลาวาสีฟ้าเช่นกัน แต่ที่นี่คุณจะได้พบกับน้ำพุร้อนแกลนพลีสเมติก สิ่งนี้ดูเหมือนสายรุ้งละลาย ตรงกลางเป็นส่วนที่ร้อนที่สุด ไม่มีแบคทีเรียเปลี่ยนสีอาศัยอยู่ที่นั่นได้ เพราะงั้นจึงสะท้อนสีฟ้าทั่วไป รอบๆนั้นเป็นแถบสีเหลือง น้ำอยู่ไกลจากศูนย์กลางความร้อนมากขึ้น จึงมีแบคทีเรียที่ผลิตแคโรทีนอยด์ทำหน้าที่เป็นครีมกันแดดตามธรรมชาติชนิดหนึ่ง เม็ดสีของสารเคมีนี้เป็นสีส้ม เป็นสิ่งที่ทำให้แครอทมีสีส้ม แต่แบคทีเรียที่มีสีเขียวก็ทำให้มันดูเหลืองเล็กน้อย วงแหวนถัดไปเป็นสีส้ม น้ำที่นั่นค่อนข้างเย็นกว่า และมีจุลินทรีย์สี่ชนิดที่ทำให้น้ำมีสีส้มสดใส สีส้มแดงสนิม และแม้แต่สีน้ำตาล ทะเลสาบเดือดในโดมินิกาก็อาจต้มไข่ได้ น้ำเดือดเป็นสีฟ้าอมเทา และซ่อนตัวอยู่ภายใต้เมฆไอขนาดใหญ่ อุณหภูมิเฉลี่ยใกล้ฝั่งอยู่ระหว่าง แปดสิบสอง ถึงลบเก้าสิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนตรงกลางยังไม่ทราบแน่ชัด ไม่มีใครวัดอุณหภูมิที่นั่นเพราะน้ำเดือดตลอดเวลา นอกจากนั้นที่นั่นยังยากที่จะหายใจ เนื่องจากก๊าซกำมะถันจากภูเขาไฟ ในทะเลสาบเดือดในนิวซีแลนด์จะทำให้คุณน้ำตาไหลด้วยเหตุผลหลายข้อ แรกสุดคุณจะต้องประหลาดใจกับความงามอันยิ่งใหญ่ แต่นั่นไม่ใช่หมอกในเทพนิยายที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำ แต่เป็นไอระเหยอันตรายที่ทำให้น้ำตาไหล มันเป็นบ่อน้ำพุร้อนที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมีกรดน้อยกว่ามะนาวเล็กน้อย น้ำมีอุณหภูมิประมาณ ห้าสิบห้า องศาเซลเซียส และคุณจะรู้สึกได้ถึงความร้อนจากระยะไกลพอๆกับสนามฟุตบอล แต่นั่นยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิดฟองอากาศที่คุณเห็น ไม่เลย ทะเลสาบนี้ไม่ได้เดือด นั่นคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่เดือดปุดๆขึ้นมาจนทะลุพื้นผิว เพราะงั้นสิ่งที่คุณมีก็คือหม้อนึ่งขนาดใหญ่ สามหมื่นแปดพัน ตารางเมตร ที่พ่นควันพิษออกมา คุณเดาได้ง่ายๆได้เลยว่าไม่มีที่สำหรับว่ายน้ำ สีสันสวยไม่เกินใครที่เกิดจากจุลินทรีย์ที่เป็นพิษ ทะเลสาบภูเขาไฟเดือดและปล่อยไอควัน แต่น้ำที่อันตรายที่สุดยังเตือนให้คุณรู้อย่างชัดเจน เพื่อให้คุณรักษาระยะห่าง ยกเว้นกระแสน้ำเปลี่ยนทิศ มันเป็นกระแสน้ำที่พัดพาคุณออกไปไกลจากฝั่ง และอาจเกิดขึ้นได้โดยไม่คาดคิด หากคุณติดอยู่ในนั้นให้สงบสติอารมณ์ และว่ายน้ำขนานไปกับชายหาด เพื่อให้หลุดพ้นจากกระแสน้ำ และรู้ว่าต้องมองหาอะไรเพื่อหลีกเลี่ยงกระแสน้ำนี้ บางครั้งคุณอาจเห็นส่วนสงบสีเข้มกว่า ระหว่างช่องสีขาวของคลื่นที่ซัดมา กระแสน้ำที่ไหลยังพาเอาเศษขยะ เช่นตะไคร่น้ำ สาหร่ายทะเล และทรายออกจากฝั่งได้อย่างรวดเร็ว ในขณะที่คลื่นรอบข้างมักจะพัดเข้าหาฝั่ง เฮ้ ระวังไว้ก่อนดีกว่า